I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันพฤหัสบดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเกมเปิด สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันพฤหัสบดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเกมเปิดตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ติดภารกิจอยู่นะครับก็เลยอาจจะลงคลิปช้าไปสักชั่วโมงหนึ่งไม่ว่ากันเนาะนะปกติก็จะค่อนข้างที่จะไวนิดนึงนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมจากที่เราได้สืบเสาะกันไปแล้วในช่วงเมื่อวานนี้แล้วก็รวมถึงเมื่อเช้านี้ด้วยนะครับผมมันเป็นดังที่หวังตามปรารถนาหรือเปล่านะครับผมเมื่อวานเนี่ยผมเห็นมันมีการคาดการณ์เกี่ยวกับกิจกรรม เก้าร้อย ล้านดาวน์โหลดด้วยแต่ว่ามันยังไม่ชัวร์ผมก็เลยยังไม่ได้เกริ่นไว้นะครับผมและวันนี้มันก็มาจริงๆเว้ยเก้าร้อยล้านดาวน์โหลดแคมเปญครับผมแปดร้อยห้าสิบล้านเก้าร้อยล้านเดี๋ยวอนาคตก็จะมีเก้าร้อยห้าสิบล้านเอ่อ หนึ่งพัน ล้านนะครับถ้า หนึ่งพัน ล้านดาวน์โหลดนี่มันต้องมันต้องอลังการกว่าหลักร้อยถูกป่ะมีอะไรบ้างครับผม login ตืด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 ห้าสิบทองมีครั้งเดียวเองวันที่เก้านะครับมีห้าสิบทองที่เหลือก็เป็น G พง จี พี นะฮะโอ้ย เก้าร้อยล้านทั้งทีเอ้ามีอะไรอีกอะมีอะไรเด้งมาอีกอะครับอันนี้พูดแล้วในคลิปที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความประพฤตินะฮะคะแนนความประพฤตินะครับใครจะลงเล่น e-sport ก็อย่ากดออกเกมบ่อยนะครับเวลาเล่นออนไลน์แค่นั้นเองนะครับผมเอ่อแพ็ควันนี้นะครับผมก็ตามไปที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือ Low Skimmer นะครับผมนำทัพมาโดยสตีวีจีนะครับสตีเวนเจอราร์ดนะครับผมมาพร้อมกับร่างลิเวอร์พูลนะครับในฤดูกาล สองพันสี่ สองพันห้า นะครับผมก็เป็นปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลใช่ไหมนะครับแล้วก็เอ่อมาพร้อมกับสไตล์ box to box นะครับผมเอาดีวะแล้วก็สกิลพิเศษสองสกิลนะครับผมก็คือ Phenomenal Pass นะครับผมกับเฮ้ยมันคือสกิลใหม่เว้ย Low Skimmer คือสกิลใหม่นี่หว่าผมก็นึกว่าชื่อแพ็คอย่างเดียวแล้วตอนแรกอะเมื่อเช้าเห็นน่ะนึกว่าชื่อแพ็คอย่างเดียวนะ Low Skimmer เป็นสกิลใหม่นะครับผมเดี๋ยวดูคำอธิบายนิดนึงนะฮะว่าสกิลนี้เนี่ยจะมีความสามารถยังไงนะครับผมช่วยอะไรได้วะสกิลนี้นะครับเดี๋ยวดูนิดนึงนี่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 ทำให้อ๋อทำให้ยิง stunning shot เนี่ยยิง stunning ยิงม่วงนะครับได้ไวขึ้นโดยกดค่าพลังนะครับผมหลอดยิงเนี่ยให้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ dipping shot ไม่จำเป็นอ๋อไม่ใช่ dipping shot จะไม่ส่งผล dipping shot จะไม่ติดนะครับเออถ้านักเตะที่มีสกิลนี้นะ low skimmer นะครับผมแล้วก็มี dipping shot ด้วยเนี่ยเวลากดแบบ stunning นะบางทีมันอาจจะถ้าไม่มีสกิลนี้นะปกติมันก็จะติด dipping shot ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดนักเตะมีสกิล dipping shot dipping shot จะไม่ติดนะครับผมถ้าติด low skimmer นะครับผมก็คือจะเตะได้ stunning อ่ะเตะแรงๆได้ไวขึ้นนะครับง้างไวขึ้นนะพูดง่ายๆนะครับผมเนาะแล้วเจอราร์ดมี dipping shot ไหมเจอราร์ดไม่มี dipping shot นะครับผมก็จะมี double touch ติดมาด้วยนะครับ long range curler ปั่นนะครับ rising shot long range shooting low skimmer first time shot outside curler ผมอยากรู้ว่าไอ้ low skimmer เนี่ยนะถ้าแปลเป็นไทยอ่ะจะแปลว่าอะไรวะเดี๋ยวผมแปลเป็นไทยให้ดูปิ้ง <laughs> ลูกยิงต่ำผีจับยัด <laughs> โอ้โห จะรั่ว โอ้เข้าใจตั้งชื่อลูกยิงต่ำผีจับยัดด้วยนะเออ ลูกยิงต่ำลูกยิงต่ำม่วงลูกยิงต่ำรุนแรงลูกลูกยิงต่ำอะไรก็ว่าไปเนี่ยผีจับยัดเฉยเลยว่ะ เอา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 ดีดีดี ใช่ป่ะเนี่ยใช่ดิ ลูกยิงต่ำผีจับยัดเออเอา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  จ่ายแม่นทุกท่วงท่านะครับโอเคก็ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษไปก่อนนะ อ่ะกลับมา Role Schemer ดีกว่าเนาะ โอเค โอเคครับสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับผมว่าสอง skill พิเศษนะครับโรเบโตคาร์ลอสครับก็เป็นจอมเท้าหนักอีกหนึ่งคนนะครับผมเจอร์ราร์ดก็เท้าหนักคาร์ลอสก็เท้าหนักแต่ร่างนี้มาเป็นร่างของอินเตอร์มิลานในวัย ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะครับกำลังวัยรุ่นเลยตอนนั้นนะผมยังมีอยู่นะ <laughs> กำลังวัยรุ่นเลยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับผมก็เป็น attacking fullback นะเป็นแบ็กจอมบุกเหมือนเดิม booster ก็เหมือนกับเจอร์ราร์ดนะ booster ไม่แรกเป็น booster shooting นะครับผม Role Schemer นะครับ skill ที่หนึ่ง skill ที่สองก็จะเป็น edge crossing อ่าจริงๆโรเบโตคาร์ลอสนะควรจะเป็นสไตล์ fullback finisher มากกว่านะคือถ้าเกิดอนาคตอ่ะมีมี item เปลี่ยนสไตล์ได้นะผมอยากจะเปลี่ยนโรเบโตคาร์ลอสเป็น fullback finisher นะเอาไว้วิ่งเข้าไปวิ่งขึ้นไปในกรอบหน้ากรอบเขตโทษแล้วยิงอ่ะมันจะเหมาะกว่าเหมือนกับพวกธีราทรนะเออเหมือนกับพวกเตโอเอร์นันเดสอะไรพวกนี้นะครับไม่ใช่วิ่งไปริมเส้นแล้วเปิดอ่ะคือคาร์ลอสจะเก่งเรื่องของการยิงใช่ปะทั้ง kicking power ทั้ง skill ยิงอะไรเพียบเลยแต่ว่าสไตล์เป็นเป็น full back เอ่อ full back offensive full back อ่ะเป็นแบ็กที่วิ่งเติมริมเส้นอ่ะแทนที่จะเป็น full back finisher ถ้าเกิด full back finisher จะมันเลยนะเออแต่ตอนนี้ก็ใช้เป็น attacking full back ไปก่อนนะครับผมสำหรับโรเบโตคาร์ลอสนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นนักเตะจอมเท้าหนักเหมือนกันเหรอ <laughs> ริวัลโดนิชาวครับผมกับร่าง hole player นะครับอ่าร่างนี้มาเป็น hole player นะครับ skill พิเศษมีเอ่อสอง skill เหมือนกันนะครับผมก็คือ momentum dribbling นะครับผมแล้วก็ role skimmer นะครับผมสามนักเตะนี้นะฮะก็จะเป็นเด่นเรื่องของ skill ใหม่ขาย skill ใหม่นะครับผมก็คือ Epic Role Skimmer นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบตัวในตู้ใครชอบใครอยากลองก็จัดไปเดี๋ยวผมจะลองเหมือนกันเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมทำ full ลิเวอร์พูลไว้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะได้เจอหลาดหรือไม่แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตสำรวจก่อนครับนอกจากแพ็คนี้แล้วเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกหรือไม่นะครับผมแพ็คเขียวครับแพ็คเขียวตามที่เราได้เปยไปเมื่อวานนี้นะครับผมก็จะมีสามตัวนะครับผมที่เอ่อที่เปยไปนะครับผมก็คือเปยเป็นนาทีที่ยิงตามประตูได้นะครับก็มีเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่มี booster นะครับผมแล้วก็ตัวไหนวะที่เปยเมื่อวานนี้นะครับผมก็จะมีลูก้าโมดิสนะครับลูก้าโมดิสของเอซีมิลานนะครับผมการ์ดเขียวร่างแรกนะครับผมที่เอ่อไม่มี booster นะครับแต่ตัวนี้มี booster นะครับผมนะ assist ซึ่งซึ่งในในภาพเปรยเมื่อวานนะครับไม่มี booster ในภาพเปรยนะครับผมนั่นหมายความว่าที่พี่โคเปรยไปเมื่อวานนี้นะฮะก็เป็นภาพนี้ถูกป่ะนะครับภาพนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพที่เป็นจำลองขึ้นมาไม่ใช่ภาพจริงนะนักเตะที่เป็นเงาเงาสามคนเนี่ยสามการ์ดเนี่ยนะครับผมแต่การ์ดแบบนี้เนี่ยไม่มี booster ในการ์ดนะครับผมแต่ว่าในแพ็คอะครับผมแอดจิตตรงนี้นะครับ <laughs> ตัวของยูเว่ตรงนี้มี booster นะครับผมนั่นหมายความว่าไอ้ภาพโมเดลที่ไม่ใช่ภาพจริงแบบนี้เนี่ยไม่ได้บ่งบอกชัดนะครับว่าทั้งสามตัวจะไม่มี booster ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จะมีหรือไม่มี booster ก็ได้นะครับช่วยผมจำไว้ด้วยนะครับเผื่ออนาคตก็จะมีการเปรยแบบนี้อีกนะครับผมเราจะได้รู้ว่าเออมันไม่ได้หมายความว่าไม่มี booster นะเว้ยโอเคการ์ดเขียวแต่การ์ดเขียวรอบนี้พิเศษนิดนึงครับเป็นการ์ดเขียวที่ทรงคุณค่ามากๆเพราะอะไรหรือป่ะเพราะว่าเป็นแพ็คที่เราสามารถเลือกได้ครับผมปกติการ์ดเขียวเราจะสุ่มถูกป่ะนะครับแต่พี่โคฉลองครบรอบ เก้าร้อย ล้านดาวน์โหลดทั้งทีครับผมก็เลยให้ selection contract นะครับผมหรือว่า <laughs> ตัวเปิดแบบเลือกได้คล้ายๆกับกิจกรรมแจก Epic แจก Showtime ที่เราเลือกกันว่าทีมแบบนี้ผมเลือกตัวไหนดีครับพี่ดูทีมให้หน่อยครับผมเลือกตัวไหนดีผมอยากจะรู้ว่าการ์ดเขียวแบบนี้จะมีคนโพสต์ถามไหมว่าเออทีมแบบนี้ผมจะเลือกการ์ดเขียวตัวไหน <laughs> หรือว่าเลือกไปก็ย่อยทิ้งหรือยังไงนะครับอ่ะก็ยังดีครับแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยเงื่อนไขในการที่จะเอามาเป็น select selection contract ได้เนี่ยครับผมเพื่อจะเลือกได้เนี่ยครับเราจะต้องไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับไปเคลียร์ mission นะครับผมเข้าไปที่ mission ตรงนี้นะครับเก้าร้อยล้านดาวน์โหลดมันจะมีอันมาใหม่ที่เป็นเอ่อ objective ของ เก้าร้อย ล้านเนี่ยสามอันเลยนะครับผมอันที่เป็นเขียว player of the week trending card นะครับตรงนี้นะเราจะต้องทำการเปิดการ์ดเขียวนะครับผมก่อนสี่ครั้งนะครับผมนี่การ์ดเขียวการ์ดเขียวเราได้ยังไงครับ การ์ดเขียวเราก็ได้มาจาก หนึ่ง ไปเล่นทัวร์อีเวนต์ให้ครบ สามพัน แต้มนะครับผมเปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับสอง สาม สี่ ก็ใช้ทองเปิดนะฮะเปิดถ้าคุณเปิดครบ สี่ ครั้งนะครับผมคุณก็จะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเลือกตัวไหนตัวที่ยังเปิดไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าดีนะคือบางคนอาจจะมองว่าการ์ดเขียวโอ้โหทำซะยิ่งใหญ่เอาเป็นแบบเลือกได้แต่สำหรับบางคนที่ทำทำ full team หรือสายสะสมการ์ดเขียวครับต้องเข้าใจด้วยว่าบางทีเนี่ยเรามีทองเท่าไหร่เรามีตังเท่าไหร่เราก็เราอยากได้ตัวนั้นก็ไม่ได้ก็มีโอกาสไม่ได้นะครับนะให้เรามีสักแสนทองหมื่นทองก็ไม่ได้นะเว้ยถ้าไม่ใช่แพ็คเขียววนนะแพ็คเขียววนมันเปิดได้ไม่จำกัดแต่แพ็คเขียวปกติเนี่ยมันจะเปิดได้แค่สามเต็มที่นะครับแล้วก็ไปเปิดฟรีได้อีกหนึ่งรวมเป็นสี่นะฮะนั่นหมายความว่าในแพ็คนี้มีสิบเอ็ดตัวสมมุติว่าคุณอยากได้ลูก้าโมดริชสุดๆเลยเว้ยไม่รู้ว่าจะมีการ์ดเขียวในร่างของมิลานมาอีกหรือเปล่าเนี่ยแต่เผอิญว่าคุณเปิดไปฟรีหนึ่งครั้งใช้ทองสามครั้งเนี่ยเปิดสี่ครั้งไม่ได้โมดริชเลยเนี่ยพี่โคก็เลยเห็นใจไงเออในกรณีแบบนั้นถ้าเกิดคุณเปิดครบสี่ครั้งเราก็จะได้ selection contract นะครับแบบเลือกได้หนึ่งครั้งคุณก็จิ้มเลยคุณอยากได้ตัวไหนนั่นเองนะครับอ่าสำหรับใครที่เป็นสายสะสมการ์ดเขียวหรือว่าทำ full team ก็ชอบอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าใครไม่ได้สนใจการ์ดเขียวเลยเนี่ยก็อาจจะมองว่าไร้สาระอะไรกันเนี่ยกิจกรรมเก้าร้อยล้านนี่ก็ไปแจกอะไรขนาดที่แจกการ์ดเขียวทำเพื่อหน้าหมันตาย โอ้แจกก็ว่าไม่แจกก็ว่าเอากันไปเอออันนี้แพ็คการ์ดเขียวนะครับผมแล้วอ้าวมันมีสองอันทุกคนมันแยกกันมันก็เหมือนกับ Epic นั่นแหละอันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็น selection contract แบบเลือกถูกป่ะอันที่จะเปิดแบบสี่ครั้งหรือให้ครบสี่ครั้งก็คือเปิดอันขวามือนะครับเวลาคุณไปเล่นเคลียร์อีเวนต์ สามพัน แต้มคุณก็มาเปิดอันขวามือนะครับผมแล้วใช้ทองเปิดก็เปิดอันขวามือเนี่ยมันเปิดได้แค่สามครั้งนะครับแต่เป็นแพ็คเดียวกันแหละนะครับเวลาจะเลือกคุณก็มาเลือกด้านซ้ายคุณจะเลือกตัวซ้ำก็ได้นะไม่มีใครว่า <laughs> โอเคที่เหลือเป็นแพ็คเก่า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 นี่แพ็คใหม่จ้ะบาร์เซโลนาไฮไลท์สี่ตัวจ้าเปิดฟรีนะครับผมอ่าอันนี้ต้องไปเคลียร์อีเวนต์นะครับเคลียร์ภารกิจนะครับให้ครบตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับผมเดี๋ยวผมรอดูว่าจะมีแมนยูเมื่อไหร่นะอันนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วก็คือเมื่อกี้นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราย้อนไปที่ Mission Impossible นะครับผมนี่ตรงนี้นะ <laughs> มันจะมีสองอันนะครับผมอ่ะดูอันแรกก่อนแคมเปญหับ เก้าร้อย ล้านดาวน์โหลดนะครับก็คล้ายๆกับ Match Pass นะเฮ้ยมีเลวาน Showtime ด้วยเหรอเลวานดอฟสกี้ Showtime ฟรีเหรอวะเนี่ยเอาเฮือโอ้โหดีเลยไอดีไก่เนมาผมจะได้เอามาแทนร่างเก่าที่ไม่มี booster อยู่นะครับเออคิดถึงคิดถึงเลวานดอฟสกี้ skill พิเศษอะไรวะ skill พิเศษ skill พิเศษ Phenomenal Finishing นะครับ skill พิเศษ skill เดียวนะครับอ่ะมีมาหนึ่ง skill นะครับผมก็คือ Phenomenal Finishing แล้วการได้มาของเลวานดอฟสกี้เนี่ยก็คือเราจะต้องไปที่ สี่สิบ นะครับผมปึ๊บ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 โอ้โหมันยังไม่ปลดล็อกอะเด็กทุกคนเอ้ยปลดล็อกสัปดาห์หน้านะครับวันที่ ยี่สิบห้าพฤหัสบดีหน้านะตั้งแต่ step ที่ สิบหก นะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็คือคุณต้องเล่นให้ครบ สี่สิบอ่ะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม step ที่ สี่สิบ นะครับเอ่อโอ้โหไกลว่ะ ไกลว่ะ เดี๋ยวนะถ้าพฤหัสบดีหน้าเนี่ยมันจะปลดล็อกตรงนี้ก่อน step ที่ สิบหก นะครับผมนี่นะพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กันยานะครับแล้วก็ไปอีกเจ็ดวันไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับผมพฤหัสที่สองตุลาคมนะครับผมไปอีกตึ๊ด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 นี่ตรงนี้เลยนะครับผมไกลโขเลยนะไกลโขเลย <laughs> ต้องขยันเล่นและขยันเล่นต่อเนื่องด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเล่นสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้าไปเกณฑ์ทหารอะไรเงี้ยใช่ปะวะไม่ใช่แล้วสัปดาห์หน้าไปต่างประเทศลืมเล่นหรือสัปดาห์หน้ามือถือพังอะไรอดเลยนะต้องต่อเนื่องซะด้วยนะครับผมเออประมาณนั้นนะครับผมนี่สัปดาห์สุดท้ายเลยนะครับเล่นให้ต่อเนื่องฮะเออก็เป็นกิจกรรมที่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นเกมกันเยอะๆนะครับ <laughs> และนี่ชั้นเดียวคืออะไรฮะอ๋อไอ้เมื่อกี้แพ็คบาซ่านะครับก็คือชั้นเดียว step ที่หนึ่งนะครับวันเนี้ยใครเล่นหนึ่งแมตช์คุณก็จะไปเปิดฟรีเลยนะครับบาซ่าหนึ่งครั้งนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้ลูกที่สองลูกที่สองก็คือแพ็คนี้นะครับผมลูกที่สามอยู่นี่นะครับลูกที่สามสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นู้นนะครับแล้วก็ลูกที่สี่ลูกสุดท้ายสัปดาห์นู้นอ่าสัปดาห์ที่สามอ่ะสัปดาห์ที่สามนะครับผมประมาณนั้นนะครับมัน คือ Match Pass อันเก่าเขาเรียกบางคนเรียกว่า Match Pass ใหม่แต่อันนี้เราจะเรียกว่า Step Up หรือยังไงเดียวโอเค และอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Objective นะครับ เป็นแคมเปญปกติเลยนะครับ ไม่มีทองให้เก็บนะครับ นี่ได้ไม่มีทองให้เก็บ ไม่มีอะไรเลย มีแค่ไอเทม Advanced Skill Token อันหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไอเทมเพิ่มสกิล ไอเทม Up Level ปกตินะครับ สรุปคือภารกิจของแคมเปญ เก้าร้อย ล้านดาวน์โหลด มันก็จะมี สาม อันนะครับ อันขวามือสุดเขียวนะฮะ ก็คือเราไปเล่นให้ครบ เอ่อ เปิดแพ็คให้ครบนะครับผม เอ่อ สี่ครั้งนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่อยากใช้ทองเปิดคุณก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ แต่ว่าแคมเปญเนี่ยมันหมดเวลาอีก หก วันนะ วันสัปดาห์เดียวนะครับ บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าแบบนี้เนี่ย ผมไม่อยากเสียทองเปิดนะครับ ถ้าสัปดาห์นี้เปิดฟรี หนึ่ง ครั้ง สัปดาห์หน้าเปิดฟรี หนึ่ง ครั้ง สัปดาห์ต่อไปเปิดฟรี หนึ่ง ครั้ง เปิดฟรีทุกสัปดาห์เลย สี่ สัปดาห์ติดให้ต่อเนื่อง เปิดฟรี เปิดครบ สี่ ครั้งเพื่อจะเอา selection นี้ได้เปล่า ไม่ได้ครับผมแคมเปญนี้อยู่แค่สัปดาห์เดียวนะครับ มีแค่สัปดาห์เดียวนะ ไอ้แพ็คการ์ดเขียวอะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นแคมเปญสองอันนี้นะครับ อยู่ สาม สัปดาห์เลยนะครับ เนี่ยนะไอ้สองอันนี้อยู่สอง สาม สัปดาห์เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเขียวเนี่ยอยู่สัปดาห์เดียว แล้วก็เชื่อว่าสัปดาห์หน้าก็จะมีแคมเปญ Player Week Volume สอง Volume สาม มานะครับ เพราะนี้เป็น Vol หนึ่ง Volume หนึ่ง นะครับผมก็คงเป็น Volume ละสัปดาห์นะครับ แล้วก็เปิดเปิดเลือกเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็คงประมาณนั้นแหละนะครับคอนเซปต์นะครับผมโอเคไม่งงกันเนาะอันนี้คือภารกิจช่วงนี้นะครับผมสัปดาห์นี้นะฮะนอกจากเรื่องนี้แล้วมีอะไรอีกหรือเปล่าครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมเนาะเป็นภาพรวมที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้แล้วนะครับผมแล้วมีอะไรอีกหรือเปล่าแคมเปญ Club Event นะครับ Championship Club Event อันนี้เนี่ยเหมือนดูเหมือนว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับให้เข้าไปเล่นนะครับตามที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนยังไม่แข่งยังไม่แข่ง ตามที่ได้บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดใครจะเล่นออนไลน์เนี่ยนะคุณจะต้องมีคะแนนความประพฤตินิดนึงนะครับผมถ้าเกิดใครคะแนนเรตติ้งความประพฤติเป็น C แบบว่าเล่นออนไลน์ไม่ได้ก็อาจจะเข้ามาเล่นในอีเวนต์นี้ไม่ได้นะครับผมใครเป็นสายแข่งขันนะครับก็เข้ามาเล่นได้เดี๋ยวดูรางวัลนิดนึงฮะเผื่อใครที่ไม่ใช่สายแข่งขันแต่ว่าอยากได้รางวัลเนี่ยรางวัลมีอะไรบ้างหนอเอ่อตรงนี้ก็จะมี หนึ่งพัน eFootball point สีชมพู <laughs> อันนี้อาจจะยังไม่เท่าไหร่ดูลาวทูดิโอ้มีทองอยู่ตรงนี้จ้ารอบที่สองมีห้าสิบทองที่ทรงคุณค่านะครับผมยังเล่นไม่ได้ต้องเคลียร์รอบที่หนึ่งก่อนนะครับผมแล้วก็รอบที่สามรอบที่สามนะครับผมเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์อะไรยังไม่รู้ยังไม่เฉลยนะครับผมอาจจะเป็นการคัดเลือกตัวแทนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลเนาะประมาณนี้นะครับเนาะโอเคอ่ะทัวร์นาเมนต์ตรงนี้หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูดูอีเวนต์นิดนึงนะครับว่ามันมีอีเวนต์แบบโคลนนิ่งเนมามีหรือยังวะอยากรู้เดี๋ยวขอไล่ดูไล่ดูนิดนึงนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับผมทัวร์อีเวนต์ทัวร์อีเวนต์เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยทัวร์อีเวนต์เก้าร้อยล้านอันเนี้ยนะที่มาเก็บนะครับผมเพื่อให้เปิดการ์ดเขียวนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วเก็บไปให้เปิดบอร์ดได้หมดนี้นะครับอ่าแล้วก็ พี วี พี อ่า พี วี พี นะครับผมก็ Strike Arena ครับเป็น Strike Arena ว่าทุกคนเอ๋ยฟุตบอล street นะ Strike Arena แต่มีทองให้เก็บนะครับห้าสิบทองเอ่อนักเตะที่ใช้ได้ก็เป็นชุดเดิมหน้าเดิมๆปะเนี่ยมีเลวานมีกุนเด้นะครับผมมีเป เหมือนที่เราเคยใช้นะเออ Strike Arena เป็นฟุตบอล Street นะครับใครเคยเล่นก็จะไม่งง ถ้าใครเพิ่งมาเล่น eFootball ไม่เกินสัก สาม เดือนน่ะก็จะเข้าไปแล้วจะงงนิดนึงนะครับผมเพราะเป็นฟุตบอล Street นะครับลองเข้าไปเล่นดูนะครับถ้าใครไม่เคยเล่นนะครับผมอันนี้เป็น Challenge Event นะครับ National Team นะฮะแล้วก็เป็น Unlimited อันนี้ของเก่านะครับผมก็แสดงว่ายังไม่มีโหมดโคลนนิ่งนะครับผมโหมดที่สามารถใช้นักเตะคนเดียวกันลงสนามพร้อมกันทั้ง สิบเอ็ด ตัวยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยครับอยากเห็นเหมือนกันนะครับหรือใครเห็นแล้วก็บอกหน่อยนะครับไม่มีนะเท่าที่ดูตรงนี้ไม่มีนะครับผมอืมโอเคอีเวนต์ภารกิจก็มีประมาณนี้นะครับมีอะไรหลงตาหรือเปล่าขอดูที่ shop นิดนึงนะครับ shop มีเอ่อ eFootball Point มีตัวแรกเพิ่มไหมไม่มีนะครับผมตรงนี้ไม่มี item เหมือนเดิมนะครับผมแล้ว จี พี Shop ละจ๊ะ จี พี Shop มีอะไรเพิ่มเติมไหมมีอวตารของสตีเวนเจอราร์ดนะครับอันนี้ไม่ใช่เจอราร์ดจริงนะเป็นอวตารรูปประจำตัวนะครับแล้วก็อวตาร background ของพวกอีเอ่อย้อนยุคคลาสสิกนะครับผมอ่าใครอยากได้ก็เอ่อไปใช้ จี พี ซื้อได้นะครับบางคนคอมเมนต์ถามว่า จี พี ไม่รู้จะไปทำอะไรนะฮะนี่ผมมีสามสิบหกล้านเนี่ยผมยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้จะซื้อทำอะไร เอาไว้เพิ่ม skill เอาไว้ขายคลังขยายคลังนะครับผมเออประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็อย่าลืมว่าในแพ็คนะครับนี่ตรงแพ็คตรงนี้ผมเข้ามาดูนิดนึงมีบาร์เซโลนามาใหม่ด้วยนะจ๊ะ <laughs> อย่าลืมเข้ามาดูจะลืมแล้วนะเนี่ย <laughs> บาร์เซโลนาแพ็คครับสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ทองที่ส่งคุณค่านะครับผมเข้าไปดูฮันซี่ฟลิกก่อนเลยนะฮะว่าสไตล์ของเขาเป็น position game ตัวนี้เป็น position game ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเป็นติกี้ตาก้า <laughs> position game แปดสิบเก้าเนี่ย quick counter แปดสิบแปดด้วยนะอ่าสำหรับใครที่ชอบสองสไตล์นี้นะครับผมแต่ว่ายังกักกักไว้อยู่นะ quick counter แปดสิบแปด เท่านั้นนะครับผมแล้วก็เอ่อ booster นะครับผมมี low pass บวกหนึ่ง dribbling บวกหนึ่งนะครับผมถ้าเป็น stat แบบนี้เนี่ยก็น่าจะเพิ่มหลักๆค่าพลังให้พวก playmaker นะพวกกองกลางนะครับผมเอ่อพวกสายสร้างสรรค์เกมอะไรเนี่ยถ้าใช้ฮันซี่ฟลิกเนี่ยค่าพลัง overall ก็อาจจะมากกว่าปกติด้วยซ้ำนะครับผมว่าเพิ่มเป็น low pass dribbling แบบนี้นะครับผมส่วน link up play นะครับผมก็เป็น Diagonal Diagonal Long Pass A นะครับผมก็เป็นเอ่อ booster เหมือนกับอโมริมเนาะเหมือนกันในช่วงชุดแรกเลยนะครับผมชุดแรกเลยนะครับอืม link up play นะครับก็ยังดีที่มีมาให้นะครับนึกว่าไม่มีนะฮะต้องมีสิไม่มีได้ยังไงนะฮะส่วนที่เหลือก็จะเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับเฟงกี้เดยองมาคัสแรดฟอร์ดโอ้โห มาไอ้ลูกพ่อ <laughs> มาคัสแรดโอ้โห สไตล์เป็น cross specialist <laughs> ไปอยู่บาซ่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเปิดบอลไปซะแล้ว <laughs> ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงเลี้ยงเลื้อยทะลุทะลวงหรือวะ <laughs> เป็น cross specialist แต่ว่าเล่นกองหน้าได้นะครับ เล่น ซี เอฟ ได้นะครับผมเออแล้วมีลาฟินยากุนเดดานี่โอโมอาราโคเปดีกาเซียบาเดลามินยาเมาร่างที่ แปดร้อยแปดสิบแปด นะครับผมแล้วก็มีคนสุดท้ายนะครับผมเปาดูบาชีนะครับ บาร์เซโลนาคำถามคือเมื่อไหร่แมนยูจะมา <laughs> เฮ้ยแต่การ์ดมันมีแบบว่าขอบทองทองขอบเหลืองๆสวยดีนะสวยดีนะอืมมีขอบตัดเป็น border นะเป็นแบบขอบเส้นนะครับสวยโอเคประมาณนี้นะครับน่าจะหมดแล้วที่พาทุกคนเข้าไปดูนะครับบางคนบอกว่ายังไม่ได้เข้าเกมรอพี่ก่อนนะครับผมขอบคุณมากที่รอนะครับผมก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับอีเวนต์รอบนี้นะครับผมถ้าผมหลงตาตรงไหนไปหรือว่าเข้าใจตรงไหนผิดกันฮะก็ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับอ่ะปิดท้ายครับผมเราเข้ามาที่ ไอ ดี ลิเวอร์พูลนะครับผมครั้งก่อนเนี่ยผมเปิดได้สโบสไลน์นะครับผมที่เป็นการ์ด Showtime ได้นะครับแล้วก็มีเอ่อเจอหลาด epic ตัวเก่านะครับผมเอ๊ะร่างนี้มันปี สองพันสี่ สองพันห้า เป็นร่างเดียวกันเลยนะเป็นปีเดียวกันเลยนะ <laughs> เป็นปีเดียวกันกับอันนี้เลยเนี่ยแพ็คที่มาวันนี้เลยนะครับผมเออดูซิว่าผมจะได้เปิดเฮ้ยหรือว่าผมจะเอาทองไปซื้อโค้ดดีวะซื้อแพ็คบาซ่าดีวะกลัวว่าจะเปิดไม่ได้วะอืมซื้อแพ็คบาซ่าเอามาใช้ยังได้โค้ดใช้เนาะถ้าเปิดเกลือไปนี่ตอนเพราะว่าประเด็นคือผมยังใช้อลองโซอยู่ทุกคนเห็นไหมผมยังใช้อลองโซ่หนึ่ง boost อยู่อะนะครับอโมริมก็ไม่กล้าใช้ <laughs> ทำไมอะครับพี่เออซื้อโค้ชบาซ่าเราจะได้ possession game นะครับเราจะได้ quick counter แปดสิบแปดอ่ะใช่ป่ะแล้ว booster ก็น่าสนทันด้วยดิเออ หนึ่งพันห้าร้อย ทองถ้าผมซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย ทองก็จะเหลือ เก้าร้อยป่ะเฮ้ยพอดีเลยป่ะ หนึ่งพันห้าร้อย เฮ้ย หนึ่งพันห้าร้อย ซื้อโค้ชบาซ่าแล้วเหลืออีกเก้าร้อยพอดีเลยเปิดหนึ่งจุ่มเออโอเคผมว่าผมซื้อดีกว่าไม่งั้นผมเปิดเกลือแน่เลยผมว่าผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะเปิดเกลือเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตซื้อแพ็คบาร์เซโลนาดีกว่าเออจัดไปน้องหนูเอาอันนี้ดีกว่าทำไมไม่เอาคาเปโลเลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบทองเองอะนั่นน่ะดิเออว่ะ <laughs> ทำไมไม่เอาคาเปโลอ่ะถ้าเจ็ดร้อยห้าสิบทองเออเราจะเหลือทองอีก หนึ่งพันแปดร้อย เปิดได้สองจุ่มนะเว้ยถูกป่ะถ้าเกิดคุณไม่อยากได้ตัวบาซ่าจริงๆอ่ะแล้วก็ link up ของคาเปโลน่าสนใจกว่าไหมเอาไว้เปิดยาวนะครับผมเออโยนยาวอะไรเงี้ยนะเอาไงดีวะ <laughs> เอาคาเปโลดีกว่าวะนะฮะเจ็ดร้อยคิดเยอะจังเลยพี่คิดอะไรเยอะแยะอ้าวต้องคิดดิครับผมคิดแคท <laughs> ไปแล้วเพอเดี๋ยวผมคำนวณก่อนอ้าโอเคถ้าผมซื้อคาเปโลเจ็ดร้อยห้าสิบทองนะครับผมก็จะมีทองเหลือนะครับผมอีก เท่าไหร่อีกเปิดได้สองจุ่มก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะซื้อแพ็คนี้ดีกว่าโอเคซื้อโค้ดดีกว่าซื้อโค้ดดีกว่าเออกลัวว่าไม่มีโค้ดใช้เดี๋ยวจะใช้อลองโซ่หนึ่ง boost จนจบภาคอีกนะนะฮะโอเคได้มาแล้วหนึ่งโตโอเคแล้วก็เหลือสองจุ่มนะครับผมหวังว่าจะได้สตีวิจีนะครับผมมาให้ผมได้เยยโฉมลองเล่นหน่อยนะครับมาแทนการ์ดเก่าเมื่อกี้นี้นะครับผมเนาะมาคุมน้องๆหน่อยจ้าสตีเวนเจอราร์ดจ้าไปครับเก้าร้อยแรกเพื่อเธอหนึ่งสองสามลุยขอเจอราร์ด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  อันนี้เกลือใช่ไหมเกลือครับพี่ โอ้โห เห็นไหม ถ้าเมื่อกี้เราซื้อโค้ชบาซ่าแล้วก็หมดแล้วเราสุ่มได้แค่ครั้งเดียวเองนะครับแน่ๆ <laughs> รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ <laughs> พอทำไปแล้วนะครับก็จะบอกว่าเห็นไหมรู้งี้อ่ะได้คุกได้ครั้งหนึ่งได้ครั้งหนึ่งนะ <laughs> ได้สองครั้งได้ครั้งหนึ่งได้ครั้งหนึ่งครับผมสตีเวนเจอราร์ดนะครับขอนายเท่านั้นนะจ๊ะสตีวีจีครับผมขอนายหน่อยนะครับสตีเวนเจอราร์ดจ้าสตีเวนเจอราร์ดจ้าเขียวเขียวกลางรับโอ้ไฮไลท์ ฮะ ฮู้ โอ้ย โอ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยได้โค้ดมาใช้อะนะ <laughs> ถ้าเกิดผมไม่ได้ซื้อโค้ดเมื่อกี้คาเปโลเนี่ยผมก็เปิดจุ่มที่สามครั้งที่สามไม่ได้อยู่ดีนะครับโอ้โหอะไรวะ อะไรวะไม่มีบุญวาสนาเลยแล้วเปิดแบบเปิดแบบ เอ่อสิบสองสิบอะไรเงี้ยนะไม่ค่อยได้ว่ะช่วงเนี้ยพักเนี้ยนะฮะต้องเปิดไปเยอะๆถึงจะแบบมีโอกาสลึกๆได้นะต้องมีประมาณสักห้าพันหกพันทองถึงจะเปิดได้คุ้มๆสุดๆหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเปิดไป ห้าพัน หกพัน ทองปุ๊บไม่ได้ขึ้นมามันก้ำกึ่งว่าจะไปต่อนะฮะเป็นจุดวัดใจชายฉกรรจ์นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับก็มีประมาณนี้สำหรับอัปเดตวันนี้นะครับผมอ่ะใครเปิดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปใช้คาเปโล
I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.